บ้าบอบ้าบอบ้าบอ โอ้ โมกูซื้อของอยู่ อีบ้า เบอร์พร้อมเพย์ใช่ไหมครับ 061บ้าบอ เท่าไหร่ครับ บ้าโมอีโม182โอ้กูจะปิดประตูอีหอนี่ เอ้ย อีโมไม่ไหวหน้ากูเลยนะฮะมึงหัดไว้หน้ากูแบบไม่ใช่มึงทำแบบมึงทำตัวแบบนี้ครับใครจะมึงก็ต้องโดนย่างต้องโดนสับนะ คือสัตว์เลี้ยงเราเราก็ต้อง
โอ้เธอพอเหอะไม่เอาแล้วใครจะไปกล้าเล่นด้วยอ่ะ
โอโมมีอะไรโอโมมีอะไร
อย่างเงี้ย
โอโมมีแผล
อุ้ยดูดิ มึงโดนดูดมาเหรอ
ใครจะไปกล้าเล่นด้วย
เธอสมมติว่าถ้าเขากลับมาแล้วเขามีรอยอย่างเงี้ย
เออ
เธอจะคิดว่าเขามีชู้ป่ะ
ใช่ นี่ถ้าต้องคอมึงเอ้ยใช่เลยเนี่ย
เออถ้าบอกว่า
เออ
ถ้าเขามีรอยแบบเนี้ยไม่ต้องคิดว่าเขามีชู้นะ เขามีชู้ไปอีโอมุ
โอ้โหทุกคนดูดิ
โอมุมีอะไรโอมุมีอะไร
ล่าสุดคุณผู้ชมนะฮะคุณดิวอริสราทองบริสุทธิ์ดารานักแสดงชื่อดังก่อนหน้านี้เนี่ยเธอได้เปิดเผยเรื่องของเว็บพนันออนไลน์มาเก๊า888แต่วันนี้เธอบอกว่า4บอเนี่ยบินไปต่างประเทศครบรอเคลียร์เรื่องจบแล้วก็บินกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมสินะหมายเหตุบอที่เป็นตำรวจเนี่ยลางานได้นานขนาดนั้นเลยเหรอปกติตำรวจลางานได้มากสุดคือ15วันได้ข่าวลาไป10กว่าวันแล้วพี่ตำรวจบอเที่ยวเก่งตำรวจที่ไม่ใช่ตำรวจตำรวจที่ไม่ต้องทำงานตำรวจที่ขับแลมโบไปทำงานเขาบอกเลิศนะฮะเชื่อมั่นในตำรวจไทยที่ไม่ใช่ตำรวจคนนี้สังคมรอและติดตามอยู่นะคะอันนี้คือโพสต์ล่าสุดคุณผู้ชมนะฮะของคุณดิวอริสราก็อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอได้ออกมาเปิดเผยเรื่องของเว็บพนันออนไลน์มาเก๊า888คุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามดูว่าคุณตำรวจเขาจะเอาอย่างไรต่อไปณขณะนี้สำหรับมาเก๊า888ครับ
ไมโครโฟน 1 2 2013 อาจจะเป็นแรปเปอร์ตัวใหญ่เหมือนปลาฉลามผมก็มีคำถามข้าวเกรียบปลาที่ผมมาขายมันอร่อยและไม่ต้อง
โอ้เขาติดอันนี้
สกอตเทปไว้เหรอ
สกอตเทปแล้วคือมันไม่เท่ากันใช่ไหม
เอาทำไมหนามไม่เท่ากัน
ผมมอง เห็นข้างเดียวเหรอพี่ข้างนี้ผมมองไม่ค่อยเห็นแล้วครับ
ฮะ โอ้ทำไมอะครับ
ข้างนี้จะเป็นเวรสายตาเป็นสั้น1,900ครับพี่ข้างนี้1,900
อ๋อ
อันนี้เป็นกระจกตาดำแตกครับก็เลยมองไม่เห็นข้างนี้
พี่ถามหน่อยพ่อแม่แอลอยู่ไหนอะ
ผมจริงๆผมเป็นเด็กเร่ร่อนมาก่อนนะพี่
เออ
เป็นเด็กเร่ร่อนจากเชียงราย
อยู่กับใครอะทุกวัน
อยู่กับพ่อแม่บุญธรรมครับ
สู้ๆนะ
นะครับพี่
อยู่บ้านเก่งมากเลย สู้ๆสู้ๆ
เช็คไมโครโฟน 1 2 2013 อาจจะเป็นแรปเปอร์ตัวใหญ่เหมือนปลาฉลามผมก็มีคำถามข้าวเกรียบปลาที่ผมมาขายมันอร่อยและไม่ต้องมาหา
อะไรนะบอกไม่บอกไม่บอกไม่
ขายข้าวเกรียบปลาทอดแรปเปอร์ครับพี่ ชื่อ L ครับพี่ ขายตั้งแต่อายุ 15 แล้วครับ
อุ้ย
L Rap Rap Freestyle
อุ้ยนี่น้องเขาขายเกือบ10 ปีเลยเหรอ
ใช่ครับพี่
แล้วอยู่ๆมาขายที่นี่ได้ไงอ่ะ
ก็ที่เกิดผมเดินมาขายประจำเลยครับเมื่อก่อน
เหรอ
อันนี้ก็เป็นเวทีเล็กๆให้ผมได้ฝึกฝนนะครับได้ฝึกซ้อม
อุ้ยน้องพี่โทษนะ แว่นเราโอ้เขาติดอันนี้
สกอตเทปไว้เหรอ
สกอตเทปแล้วคือมันไม่เท่ากันใช่ไหม
เอาทำไมหนาไม่เท่ากันข้างเดียวเหรอพี่ข้างนี้มองไม่ค่อยเห็นแล้ว
โอ้ทำไมอะครับ
ข้างนี้จะเป็นเวรสายตาเป็นสั้น1,900ครับพี่ข้างนี้1,900
อ๋อ
อันนี้เป็นกระจกตาดำแตกครับก็เลยมองไม่เห็นข้างนี้
ข้าวเกรียบอยู่ไหนข้าวเกรียบถุงละเท่าไหร่
ถุงละ30ครับ
เอาไปดูหน่อยไหนมาดูสิถุงละ30 บาท มันถึง100ถุงไหมในนี้
ไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหมทำแว่นตาเท่าไหร่
แว่นผมเหรอพี่ พี่มันเป็นแว่นพิเศษเหรอพี่ไอ้นี่นะพี่ไอ้แค่กรอบนะพี่ประมาณสัก1,600พี่
1,600แล้วจะตัดด้วยเท่าไหร่
ตัด
ตัดด้วยเท่าไหร่
โอ้ยมันเยอะมากเลย
ตัดด้วยเท่าไหร่
ประมาณ5,000
ทั้งหมดเลย5,000
โอ้ย
อ่ะพี่ให้เมื่อกี้เห็นบอกว่าค่าแว่น5,000ใช่ไหม
ถ้าไปเปลี่ยนหมดเลยแต่ว่านี่ผมเอาเปลี่ยนให้
เอาไปเปลี่ยนใหม่หมดเลย พี่เต๋อเป็นพยานนะคะ ให้น้องเขาไปเปลี่ยนแว่นใหม่หมดเลยพี่ให้ตังค์ไปทำแว่น5,000
พี่อันนี้มันเป็นเลนส์ใหม่นะพี่
พี่เหมาหมดนี่เลยไป
รอบที่แล้ว
แล้วก็เดี๋ยวเอาอันเนี้ยค่ะ ให้ทางร้าน
โอ้วันนี้มีสปอนเซอร์นะฮะแจกข้าวเกรียบทำแรปเปอร์ให้กับ
เดี๋ยวให้เด็ก
พี่นะ ขอบคุณครับเดี๋ยวพวกมือเลยครับผม
ค่ะสัญญาพี่ด้วย
เอาไหมครับเดี๋ยวพวกมือเลยครับผม
แล้วเดี๋ยวน้องเขาตัดแล้วอ่ะถ่ายรูปมาให้จ๋าดูด้วยนะ
ได้ครับผม
ใครมากินที่ร้านนี้แบบอุดหนุนน้องเขาได้นะคะขายมาเกือบ10 ปีแล้วนะคะ ที่ร้านเต๋อตามยำ
ระเบิด
ให้มาที่อุดหนุนที่นี่ด้วยพ่อค้าใจดีทำอร่อยแถมแบบใจดีให้น้องมาขายด้วย
ข้าวผัดนะอร่อยอ่ะ
เก่งมากเก่งมาก
ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนแล้ว ขอบคุณมากครับ ขอให้พี่จ๋ามีความสุขความเจริญครับ
คลิปนี้สำคัญครับคุณผู้ชมนะฮะถ้าคุณไม่อยากตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่มาในรูปแบบของกรมสรรพากร เพราะฉะนั้นเพจกรมสรรพากรอันนี้คือตัวจริงนะ The Revenue Department ก็ได้โพสต์ข้อความเตือนภัย เขาบอกว่าอย่างนี้ว่าเตือนภัย ระวังมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กรมสรรพากร หากคุณไปหลงเชื่อเนี่ยแค่คลิกเดียวครับ เงินคุณอาจจะหมดบัญชีก็เป็นไปได้ ก่อนที่คุณจะตกเป็นเหยื่อรายต่อไป หากคุณรู้สึกว่ามันไม่แน่ใจเนี่ยสามารถโทรสายด่วนเขาได้ 1161 ท่านผู้ชมนะฮะนี่คือสายด่วนของกรมสรรพากรนะผมย้ำอีกรอบว่า 1161 ไปดูเพจของกรมสรรพากรกันครับเขาบอกว่าการหลอกลวงของมิจฉาชีพเนี่ยมันมี4ข้อด้วยกันนะคุณอาจจะต้องรู้แล้วก็ต้องระวังข้อ1เนี่ยมันชอบโทรมาแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรมันก็จะออกอุบายหลอกลวงได้แก่คุณถูกตรวจสอบภาษีบ้างคุณมีหนี้ภาษีอากรค้างบ้างคุณได้รับภาษีคืนบ้างเป็นต้นนะคุณผู้ชมนะมันอาจจะมีคำอ้างมากกว่านี้นะแต่ก็ให้พึงระวังไว้2เนี่ยวิธีการของมันก็คือการพูดการจาเนี่ยมันก็จะมีการพูดเร่งรัดคุณโน้มน้าวให้คุณรีบดำเนินการทันที และมันก็อ้างว่าคุณจะต้องถูกยึดทรัพย์นะถ้าหากคุณไม่ทำตามหรือแม้กระทั่งการถูกจับกุมและมันก็จะย้ำตลอดว่าไม่ให้คุณวางสายหรือแม้กระทั่งไปติดต่อใครข้อ3เนี่ยนะครับมันก็จะออกอุบายให้คุณเนี่ยโหลดแอปพลิเคชันโดยไอ้พวกมิจฉาชีพพวกนี้เนี่ยมันก็จะส่งลิงก์มาให้คุณกรอกข้อมูลในลิงก์ที่แฝงด้วยมัลแวร์ดักรับข้อมูลเกี่ยวกับการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านทางแอปพลิเคชัน Line หรือจะเป็น Messenger ก็ได้นะครับคุณผู้ชมอาจจะต้องระวังนะข้อ4เนี่ยมันจะขอรหัส OTP ถ้าคุณให้มันไปเนี่ยมันจะสามารถเข้าควบคุมหน้าจอโทรศัพท์ได้ ถึงตอนนี้เนี่ยเหยื่อจะไม่สามารถเปลี่ยนหน้าจอหรือแม้กระทั่งการปิดเครื่องและจะโอนเงินออกจากบัญชีของเหยื่อไปเข้าธนาคารบัญชีอื่นทันทีเพราะฉะนั้น4ข้อนี้คุณอาจจะต้องระวังคุณผู้ชมต่อมาครับนะกรมสรรพากรเขาบอกว่าช่องทางการยื่นแบบและการชำระภาษีของกรมสรรพากรเนี่ยมันมีแค่2ช่องทางเท่านั้นนะ1ก็คือคุณสามารถไปชำระได้ที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขา 2 ผ่านระบบ e-filing ที่เว็บไซต์กรมสรรพากร www.rd.go.th เท่านั้นถ้าไม่ใช่ถือว่าปลอมครับและกรมสรรพากรขอย้ำว่ากรมสรรพากรไม่มีนโยบายติดต่อผู้เสียภาษีและก็ไม่มีนโยบายการติดตามให้ชำระภาษีผ่านช่องทางไลน์ในทุกกรณีคุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องระวังหากสงสัยหรือข้องใจเนี่ยโทรเลยสายด่วน 1161 นะครับหรือติดต่อที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่ทุกแห่งทั่วประเทศก่อนที่คุณจะตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพเนี่ยข้อ1เนี่ยคุณจะต้องมีสติไม่ตื่นตระหนกนะต่อคำขู่หรือกดดันของมิจฉาชีพหรือให้รีบวางสายทันทีถ้าไปเจอมิจฉาชีพ 2. ไม่โอนเงินหรือทำรายการผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆกรมสรรพากรเนี่ยไม่มีนโยบายให้โอนหรือชำระภาษีผ่านลิงก์ที่ส่งผ่านแอปพลิเคชันเช่น Line หรือ Messenger 3. แชร์เรื่องราวเตือนภัยบอกต่อญาติผู้ใหญ่ซึ่งผู้ใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยท่านผู้ชมนะฮะผู้สูงอายุเนี่ยท่านก็จะไม่ชำนาญการเรื่องการใช้เทคโนโลยีอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ข้อ 4 ครับหากคุณมีข้อสงสัยให้ติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์สารนิเทศสรรพากรโทร 1161 ครับ หรือสำนักงานสรรพากรทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเรารู้แล้วเขาก็ต้องรู้แล้ว อย่าไปคิดแทนคนอื่นคุณผู้ชม ถึงเขาจะรู้แล้วส่งต่อไปเถอะครับนะบอกต่อต่อกันไปดีกว่าเพื่อป้องกันมิจฉาชีพ และอีกเรื่องหนึ่งสำหรับบัญชีม้าทั้งหลาย เลิกเถอะฮะนะอย่าไปเห็นแก่เงินแบบ 300 500 100 2,000 อะไรอย่างเงี้ยคือคุณได้มามันไม่คุ้มหรอก เพราะว่าอะไรรู้ไหมผ่านไม่ถึง 3 เดือนหรอก คุณจะต้องไปติดคุกบ้าง ประกันตัวบ้าง ไปใช้หนี้หัวโตบ้าง เพราะฉะนั้นคิดดีๆฮะก่อนที่จะไปเปิดบัญชีม้า มันไม่คุ้มจริงๆ แล้วก็ฝากคุณผู้ชมเตือนภัยสำหรับมิจฉาชีพที่มาในทุกรูปแบบด้วยครับ ประมาณนี้ฮะ ขอบคุณครับ